Music Arms.
10 วงร็อคไทยที่ต้องหามาฟัง 1994 ถึง 1998 หลังจากหมดยุควงฮาร์ดร็อกหรือวงเมทัลก็เข้าสู่ยุค alternative ในยุคนี้จะมีค่ายเพลงเล็กๆเกิดขึ้นมากมาย เพื่อเป็นทางเลือกให้คนฟัง เลือกเสพเพลงในแนวที่แปลกใหม่ออกไป ไม่ซ้ำซากจำเจกับเพลงป๊อปตลาดของค่ายใหญ่ เวลานั้นค่ายแกรมมี่ก็จะปั้นนักร้องอย่างมอส ทาทายัง UHT ส่วนทางฝั่ง RS ก็จะเป็น Live Oil Raptor ทำให้กระแสเพลงร็อกตกอยู่กับค่ายเล็ก ซึ่งถือเป็นการดีต่อตัวศิลปินเอง เนื่องจากจะได้ทำเพลงที่ตนเองต้องการอย่างเต็มที่ ไม่ต้องสนกระแส แต่ก็ถือเป็นดาบสองคมเช่นเดียวกัน เพราะค่ายเล็กหลายค่ายต้องยุบตัวลงไป เนื่องจากความอินดี้สูง สวนกับยอดขายที่ต่ำ ค่ายเพลงอย่างเบเกอรี่เกิดกำเนิดขึ้นมาในยุคนี้ พร้อมกับวงดังอย่างโมเดิร์นด็อกอีกด้วย จนมาถึงช่วงปลายยุค 90 ที่ทางแกรมมี่เริ่มหันมาปั้นวงร็อกอย่างจริงจัง พอเห็นว่าตลาดเพลงร็อกเริ่มกลับมา และสามารถขายได้ 1994 Modern Dog หลังจากอัลบั้มชุดที่ 1 ของวงหินเหล็กไฟ ก็ได้มีวงที่จุดประกายเพลงร็อกขึ้นมาอีกครั้ง ในแนว alternative กับค่ายเบเกอรี่มิวสิกโดยเนื้อหาที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครในเพลงบุษบา ต่างจากเพลงทั่วไปที่พูดเกี่ยวกับเรื่องความรัก และฝีไม้ลายมือขั้นเทพแน่นปังกับเครื่องดนตรีแค่ 3 ชิ้น คือป๊อตธนชัย นักร้อง เมธีมือกีตาร์บ๊อบสมอัด มือเบส และโป้งปวินมือกลอง รวมวงกันประกวดโค้กมิวสิกอวอร์ดเมื่อปี 1992 และได้รางวัลชนะเลิศ ออกอัลบั้มแรกชุดเสริมสุขภาพในปี 1994 กลายเป็นตำนานของ alternative ไทย ไปตั้งแต่เพลงแรก และเป็นวงที่ทำให้ค่ายเบเกอรี่มิวสิกมีชื่อคุ้นหูนักฟังเพลงอีกเช่นกัน ในปี 1994 ทั้งเพลงบุษบา
ดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันมากมายกันไป กลิ่นหอมรันจวนใจ ประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม
ก่อน
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา
มานี
มาดิ เลบาเมกามาเรโลกามาเร มีอามีนาไปลามียูวีกามาดูโบโบโบลองโลโบวีกา
กะลา
โลกนั้นวุ่นวาย ก็ใครกันที่จะชี้ถูกผิด ชีวิตเหตุผลมันมากมาย เมื่อมีหลายคน
บางสิ่งหรือแทบทั้งอัลบั้มวัยรุ่นยุคนั้นร้องกันได้หมดเนื้อหาของเพลงฉีกแนวเดิมๆของเมืองไทยไปอย่างสิ้นเชิงรวมไปถึงแนวดนตรีที่เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับวงการเพลงร็อกของไทยดังนั้นช่วงปี 1994 คงไม่มีใครเกินวง โมเดิร์นด็อก วงดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของยุค alternative วง โมเดิร์นด็อก มีผลงานมาทั้งหมด 6 อัลบั้มจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหลังจากอัลบั้มที่ 2 ชุดคาเฟ่ก็ได้มีการเปลี่ยนมือเบสเป็นมือเบสสมทบจากวงอื่นหลายท่าน
อาจไม่เคยอยู่ในสายตา เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ หากลองคิดดูสิ่งที่อยู่ก่อนจะทิ้งไปจากวันนี้จะไม่เสียใจ
1994 Y not 7 หนึ่งในวงร็อกดังแห่งยุค 90 ที่มีเอกลักษณ์จากการถือโทรโข่งร้องของเหน่งนักร้องนำ สมาชิกในยุคแรกเริ่มมี 6 คนคือเหน่ง ร้องนำ กอล์ฟมือเบส แปะ มือกีตาร์ ก้อย มือกีตาร์ ไก่ มือกลอง โต๊ด มือคีย์บอร์ด รวมตัวกันทำวงเล่นดนตรีกลางคืน และทำงานที่บริษัท Orange Music ไปด้วย ก่อนจะได้ออกเทปกับค่ายแกรมมี่เมื่อปี 1994 ในชื่อชุด Y not 7 แค่เพลงแรกค่อยๆพูดถึง ก็ส่งให้คนฟังทั่วประเทศรู้จักกับวงนี้ทันที อัลบั้มชุดแรกประสบความสำเร็จอย่างมาก มีเพลงฮิตอย่างเกลียดความสงสาร
อย่ารักกัน ง่ายๆเพราะความ เห็นใจ อย่าเข้ามา ชิดใกล้
ทิ้งรักลงแม่น้ำ ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้งไป
2 ปีต่อมาก็มีอัลบั้มที่ 2 ชื่อชุด Six แต่โดยเนื้อหาที่หนักขึ้นทำให้ประสบความสำเร็จน้อยกว่าชุดแรก จนมาอัลบั้มที่ 3 ในปี 1998 ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิก เนื่องจากแป๊ะต้องย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น และโต๊ดมือคีย์บอร์ดออกจากวงไป จึงได้เชษฐ์พิเชษฐ์เครือวันเป็นมือกีตาร์แทน เหลือสมาชิกแค่ 5 คน แต่อัลบั้มเย่ก็กลับมาประสบความสำเร็จไม่น้อยไปกว่าอัลบั้มแรก มีเพลงฮิตอย่างเย่เย่
สู้ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมาเสียแรงเกิดกันมา ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาแต่เย่เย่เย่
เรื่องขี้หมา
แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น จึงใจมันขมขื่น แต่สักวันก็คงหาย
หลังจากนั้นก็มีอัลบั้มออกมาอีก 2 ชุดก่อนจะแยกย้ายไปทำเพลงเบื้องหลัง อย่างก๊อฟมือเบสไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับปามี่ในอัลบั้ม Stay และเชนมือกีตาร์ก็ไปเล่น backup ให้กับอัศนีวสันต์ 1995 Smile Buffalo วงควายยิ้ม ที่แจ้งเกิดกับกระแส alternative ในบ้านเราด้วยเพลงเปิดตัวดีเกินไปในปี 1995
เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ
ส่งผลให้ 4 สมาชิกเดทเต็น 1 และเชดก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในวงร็อกชั้นนำของบ้านเราทันที อัลบั้มชุดแรกยังมีเพลงฟ้ายังฟ้าอยู่ หนึ่งในเพลงฮิตตลอดกาลของพวกเขาเช่นเดียวกัน
ฟ้ายังฟ้าอยู่ ฟ้ายังดูสดใส ฟ้ายังฟ้าอยู่
วง Smile Buffalo ออกเทปกับค่าย EMI มา 2 ชุด ก่อนจะย้ายไปค่าย Makerhead ในเครือแกรมมี่ และมีผลงานออกมาอีก 3 ชุด มีเพลงฮิตอย่างจำใจ
อย่าจำใจ ทนอยู่ทำไมรักกัน อย่าไปแค่ สัญญาที่เคยให้ไว้
กุหลาบในมือ
เธอคือกุหลาบในมือฉันที่ไม่รู้จะครอบครองได้นานเท่าไหร่ คมน้ำมันแทงใจอยู่ทุกวัน
แม้ว่าช่วงอยู่แกรมมี่จะสามารถคว้ารางวัลวงร็อกยอดเยี่ยมจากสีสันอวอร์ดมาได้ในปี 1999 แต่กระแสความนิยมถือว่าน้อยลงกว่าตอนอยู่ค่าย EMI เพราะแนวเพลงค่อนข้างเบาลงเยอะพอสมควร จนหมดอัลบั้มสุดท้าย สาวชุดดำในปี 2000 สมาชิกในวงก็ต้องแยกย้ายกันไป ช่วงแรกนั้นแต่ละคนแยกไปทำอัลบั้มส่วนตัว เช่นดิดและเตนไปทำวงชื่อ Sniper หนึ่งและเชษไปทำอัลบั้ม Smile Rock แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนตอนทำวงร่วมกันปัจจุบันสมาชิกต่างไปทำเบื้องหลังกันแทบทั้งหมด เช่นดิดยังคุ้นหน้ากับการเป็น backup ให้กับเสกโลโซ ในขณะที่เชษมือกลองหันหลังให้กับวงการไปทำเกษตรกรรม 1995 Blackhead วงร็อกหัวดำที่อดีตสมาชิกวงยูเรเนียมในสมัยก่อนอย่างปูอานนท์มือกีตาร์และต๋องสมทบมือเบส ออกมาฟอร์มวงใหม่จึงได้เอกอภิสิทธิ์มือกีตาร์จากวงบิ๊กกันและยุ่นวิโรจน์มาตีกลอง ช่วงแรกนั้นยังเล่นดนตรีกลางคืนทั่วไป ได้เล่นดนตรีที่ร็อกผับผับชื่อดังที่สุดของชาวร็อก ก่อนที่ชั่วโมงนั้นกระแสเพลงแนว alternative กับค่ายเล็กกำลังมา พวกเขาจึงได้ร่วมงานกับค่ายดนตรี M Square ออกมินิอัลบั้มที่มีแค่ 4 เพลงในปี 1995 ชื่อชุด Blacklist ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากกับเพลงยืนยัน
จะขอยืนยันยืนยันว่าฉันจะรักเธอตลอดไป
จะฉันเป็นตายเป็นไปยังไงไม่หวั่นเลย
จึงออกอัลบั้มเต็ม 11 เพลงมาในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน ทำให้ชื่อวง Blackhead เข้าไปอยู่ในใจชาวร็อกหลายคน และต่อยอดด้วยอัลบั้มที่ 2 Full Flavor ในปี 1997 ซึ่งอัลบั้มนี้ทำให้พวกเขาได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดถึง 3 รางวัล คือรางวัลศิลปินกลุ่มร็อกยอดเยี่ยม รางวัลอัลบั้มร็อกยอดเยี่ยม รางวัลเพลงร็อกยอดเยี่ยม จากนั้นจึงย้ายมาค่ายมอมิวสิกในปี 1999 ทำอัลบั้มเพียว ส่งเพลงยิ่งโตยิ่งสวย
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ
อยู่ไปไม่มีเธอ ดังเปรี้ยงจนขึ้นแท่นวงร็อกแถวหน้าของประเทศ
และคนอย่างฉัน จะอยู่อย่างไรต้องสูญเสียเธอไปไร้เธอคู่ ฉันไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร
วง Blackhead ออกอัลบั้มมาทั้งหมด 8 ชุด ซึ่งชุดล่าสุด White Line ก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อปี 2013 กับค่ายสหภาพดนตรี 1996 โลโซ ตำนานนักดนตรี 3 ชิ้นของเมืองไทย โดยเริ่มจากเสกมือกีตาร์ชาวโคราช ที่ตะเวนเล่นผับกลางคืนก่อนจะพบสมาชิกร่วมวงคือ รัฐและใหญ่ รวมกันทำเพลงไปนำเสนอค่ายมอมิวสิกในเครือแกรมมี่ ตามคำแนะนำของศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง จึงได้ออกอัลบั้มแรกใช้ชื่อว่า Low Society ในปี 1996 แค่เพลงแรกไม่ต้องห่วงฉัน ก็ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักกับวงร็อกมากฝีมือวงนี้กันทันที
เธอบอกว่าฉัน ไม่ดีมาบอกตอนนี้ มันสายไป
จึงมีอัลบั้มพิเศษประกอบภาพยนตร์เรื่องจักรยานสีแดงในปี 1997
เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
และทำอัลบั้มที่ 2 ของตนเองในปี 1998 ชื่อชุด Entertainment ซึ่งก็ดังไม่แพ้ชุดแรก ส่งเพลงสมสารเป็นหนึ่งตำนานเพลงร็อกของไทย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
และยังมีเพลงช้าซึ้งๆอย่างอะไรก็ยอม
ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
ในช่วงปี 1996 ถึง 2003 นั้น โลโซออกอัลบั้มเต็มมาทั้งหมด 5 ชุด ซึ่ง 7 ปีทองของโลโซนี้ เรียกว่าออกชุดไหนมาก็ดังเปรี้ยงขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งตลอด เป็นวงร็อกแม่เหล็กเบอร์หนึ่งของค่ายแกรมมี่ ที่มียอดขายได้เกิน 1 ล้านตลับแทบทุกอัลบั้ม ถือเป็นการ comeback กลับมาครองตำแหน่งเจ้าเพลงร็อกของค่ายใหญ่แกรมมี่ได้ในรอบหลายปี หลังจากปล่อยให้ค่ายอินดี้ยึดครองในยุค alternative มานาน ก่อนที่จะมีข่าวช็อกแฟนๆ หลังจากออกอัลบั้มที่ 5 ปกแดงมาได้ 2 ปี เมื่อเสกประกาศยุบวงไปออกอัลบั้มเดี่ยว และมีผลงานจนถึงปัจจุบัน ส่วนรัฐและใหญ่ไปทำวงชื่อฟาเรนไฮต์ 1996 Fly เป็นวงที่ต่อยอดความสำเร็จด้านเพลงร็อกของค่ายแกรมมี่ได้อย่างดี โดยสมาชิก 6 คนคือ แจ็คและเทน มือกีตาร์ ออฟ มือเบส วิน มือคีย์บอร์ด ชาลี มือกลอง มีอีสำราญช่วยจำแนก เป็นนักร้องนำในลุค skinhead แว่นดำ จนโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง วงฟลายฟอร์มวงกันตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ โดยช่วงแรกตะเวนเล่นตามผับที่เชียงใหม่ ก่อนจะเข้ามาเล่นที่กรุงเทพ และได้ทำ demo tape ไปเสนอค่ายเพลง ได้ออกอัลบั้มกับค่ายแกรมมี่ชื่อชุดฟลาย 12 ปี ในปี 1996 ส่งเพลงบินเข้าสู่ใจคนฟังได้อย่างทันที
ฉันจะบินไปด้วยจินตนาการ ฉันจะบินไปก็อยากจะไปให้ถึงสวรรค์จะอยู่บนนั้นไปตลอดไม่กลับมา
ตามด้วยใบไม้ เพลงช้าๆที่ได้อารมณ์
เหมือนใบไม้ใบเดียว ที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป
ซึ่งนอกจากลุคของนักร้องนำแล้ว sound ของวงนี้ค่อนข้างเป็นจุดเด่น เพราะมีทั้งมือคีย์บอร์ด และมือกีตาร์ที่ชื่นชอบการใช้เอฟเฟกต์ วงฟลายมีอัลบั้มที่ 2 ชื่อชุดฟลายแมลงเพลง ในปี 1998 มีเพลงพายุในใจ
มันเป็นเพียงแค่กระแสลมแรงพัดพาใจเตลิดไป มันเป็นเพียงแค่พายุในใจ พัดให้เธอหวั่นไหว
และบัวช้ำน้ำขุ่น
ทนมานานแล้ว เกินจะทนแล้ว ไม่อาจจะรับมันต่อไป
อัลบั้มที่ 3 Fly to K ในปี 2000 ก็เป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จสูงสุด สามารถทำยอดขายได้เกิน 1 ล้านตลับ และมีเพลงฮิตชาวนากับงูเห่า ที่ขาร็อกยังร้องได้มาจนยุคนี้ วง Fly ออกอัลบั้มมา 4 ชุด ก่อนที่อีจะแยกตัวไปเป็นนักร้องเดี่ยว อัลบั้มที่ 5 จึงเปลี่ยนนักร้องเป็นเอสอาคมนุชนิน แต่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเก่า จึงต้องยุบวงแยกย้ายกันไป
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความ เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง
1996 Paradox วงร็อก entertain จากกลุ่มนิสิตคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยต้าอิทธิพงศ์เริ่มความคิดจะตั้งวงเพื่อร่วมกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปีหนึ่ง จึงชวนสองสิริลินมาเล่นเบส และได้โน้ตพรพักจากคณะนิเทศศาสตร์มาตีกลอง ภายใต้ชื่อวงหอยจอ พอขึ้นปี 2 ก็มีความคิดอยากจะออกเทป จึงทำ demo ส่งไปเสนอค่ายต่างๆ โดยขณะนั้นเป็นยุค alternative ที่ค่ายเล็กๆ ผุดขึ้นมามากมาย จนได้รับการตอบรับจากค่าย Eastern Sky Records พวกเขาจึงได้มีอัลบั้มแรก Lunatic Planet ในปี 1996 มีเพลงดังอย่างนักมายากล
คงเป็นเพราะใจตนเองง่ายได้เสกเธอหายตัวไปในพริบตา มองความรักเธอเป็นเรื่องไร้ค่าก็เกิดผลกลับต่างๆนานา
ไก่ ติดหูคนฟังด้วยแนวเพลงที่แปลกใหม่
ไก่ขายถูกถูก แถมกระดูกก็ไม่เทียมไก่ กระดูกเอาไปชิงโชคได้ที่รอบโลกกับคนขายไก่
และได้บิ๊กขจัดภัยมาเล่นกีตาร์เพิ่มอีกหนึ่งราย น่าเสียดายที่ค่าย Eastern Sky Records ไม่สามารถยืนระยะได้ต้องปิดตัวลงไป ประกอบกับโน้ตมือกลองแต่งงาน และย้ายไปอเมริกา วง Paradox จึงว่างเว้นผลงานไประยะหนึ่ง มีเพียงอัลบั้มใต้ดินแมลงวันสเปน ที่จำหน่ายแค่ 1,000 ม้วนทำออกมา ภายใต้ค่ายเพลงชื่อ Tata Record และอัลบั้ม Paradox and My Friends ซึ่งได้รวมเอาผลงานของเพื่อนๆสมาชิกในวงเอาไว้ด้วย จนได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ค่าย Genie Records ทำอัลบั้มรวม Intro 2000 กับเพลงท่ามกลาง
ร้อนจนไฟแผดเผา ร้อนจนไม่มีเรา ฉันจะเดินท่ามกลาง อากาศร้อน
ปลุกกระแสคนฟังเรียกร้องให้วงนี้กลับมาออกอัลบั้มอีกครั้ง จึงได้โจอี้เศรษฐพรมาตีกลอง และเพิ่มตำแหน่งวากเกอร์คือเก่งณัฐธาและออฟชานรงค์เข้ามาในวง อัลบั้มชุดแรกกับค่ายจีนี่ซัมเมอร์จึงประสบความสำเร็จอย่างสูง มีเพลงฮิตมากมาย น้องเปิ้ล
น้องบ้านน่ารัก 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 น้องบ้านน่ารัก
ฤดูร้อน
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมื
รอดอแดนซ์จน Paradox กลายเป็นหนึ่งในวงแถวหน้าของเมืองไทยในปีนั้นเองวง Paradox ก็ได้ออกอัลบั้มใต้ดินชุดสุดท้ายชื่อชุดแค้นผีนรกหลังจากนั้นก็มาออกอัลบั้มกับค่ายใหญ่อย่างเต็มตัวจนถึงปัจจุบัน
15ที่รวมจับคนช้าหนึ่งในข้าที่รวมจับคนช้าหนึ่งในข้าที่รวมจับคนช้าหนึ่งในข้าที่รวมจับคนช้าหนึ่งในคนไหนคนไหนขอผีขอผีคนไหนคนไหนขอผีขอ
1996 Dezember Dezember ก่อตั้งขึ้นเมื่อธันวาคม 1993 โดยสยามชุมทองหรือต้นและวรพจน์สิงห์น้อยหรือโต้งมือกีตาร์และมือเบสยุคเริ่มต้นโดยที่ทั้งคู่แยกตัวออกมาจากวงดนตรีวงหนึ่งชื่อ Mad Hot ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ได้เข้าร่วมการประกวด Pepsi Music Festival เมื่อปี 1993 และเป็นวงดนตรีชนะเลิศของปีนั้นซึ่งต้นได้รับรางวัลมือกีตาร์ยอดเยี่ยมมาทำวงกันเองในนาม Dezember ออกอัลบั้มชุดแรกเป็น EP 4 เพลงคนโลกแคบ อสูรกาย เดนสงคราม
ในโลกแห่งความมืด รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ไม่มีใครต้องตาย แต่ไม่มีใครหยุดมันได้ เช่นดังตัวกู
ลัทธิซาตาน
ต้องมือขวา อย่างนั้นบูชา ต้องมันคาถา มันตายเป็นพัน ไอ้ชายผู้ดี ปีศาจลา จิตใจสกปรก จงตาคนตาย
ในปี 1994 โดยที่ต้นทำหน้าที่มือกีตาร์และร้องนำ โต้งทำหน้าที่มือเบส และกลองใช้กลองโปรแกรม หลังจากมินิอัลบั้มแรกได้การตอบรับค่อนข้างดี ทางวงจึงทำอัลบั้มที่ 2 วินาศกรรม ออกมาเมื่อปี 1996 ได้กุ้งคำรณมาร้องนำ และลัดโกบายาชิมาตีกลอง ก่อนจะย้ายไปค่ายโซนี่มิวสิกมีผลงานออกมาอีก 2 ชุด และเปลี่ยนมือกลองเป็นโจ๊กพีรพัฒน์ชื่อชุดบาปและคลั่ง จนปี 1999 ตนได้ออกจากวงด้วยเหตุผลส่วนตัว สมาชิกที่เหลือได้เปลี่ยนชื่อวงเป็นโชกุนจัมโดยยังอยู่กับทาง Sony Music หลังจากนั้น 2 ปีตนได้มีโอกาสพบกับรัฐอดีตมือกลองและมีความคิดจะฟื้น Dezember กลับมาอีกครั้งได้เช็คนพลมาเล่นเบสและออฟนรเทพมาร้องนำจึงได้ออกผลงานชุด Naturalism มาในปี 2005 กลับมาเป็นวง Dezember อย่างเต็มตัวหลังจากนั้นก็มีผลงานมาอีก 2 ชุดคือ Spiritual Leader และ Crisis ก่อนจะเปลี่ยนมือกลองเป็นทนสะทนพอรัฐโกบายาชิย้ายไปตีกลองให้กับวงซิลลี่ฟูลส์ 1997 Big Ass ในช่วงยุคปลาย Alternative นั้นค่ายเล็กๆหลายค่ายได้เริ่มล้มหายตายจากกันไปตามกำลังทรัพย์แต่มีค่ายหนึ่งที่ชื่อว่า Music Box กับยืนหยัดอยู่ได้เป็นเวลานานเพราะผู้บริหารค่ายนี้คือธเนศวรากุลนุเคราะห์ซึ่งเป็นพันธมิตรกับค่ายแกรมมี่ค่ายนี้จัดว่ามาแรงกับการปั้นศิลปินร็อกในยุคนั้นโดยหนึ่งในวงที่แจ้งเกิดกับค่ายคือ Big Ass วงที่เริ่มมาจากออฟและหมูสองมือกีตาร์เพื่อนร่วมชั้นเรียนมัธยมตั้งวงดนตรีขึ้นมาและแยกย้ายไปศึกษาระดับอาชีวะจึงได้รู้จักกับแด็กซ์ร้องนำต้นมือเบสและได้กบน้องชายของหมูมาตีกลองออกอัลบั้มชุดแรกปี 1997 มีเพลงฮิตอย่างทางผ่าน
อยากให้เธอได้เจอหนทางเดินใหม่อาจเจอใครดังใจเธอต้องการ
แต่อัลบั้มที่ทำให้พวกเขาดังเปรี้ยงขึ้นมาจริงๆคือชุดที่ 2 XL เมื่อปี 1999 ที่มีเพลงฮิตก่อนตาย
ยินดีเธอรับไปภูมิใจเธอรับฟังได้เกิดมาอีกครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งนี้
โดย sound ดนตรีที่หนักแน่นขึ้นจึงเข้าสู่กลุ่มคนฟังเพลงร็อกได้มากกว่าเดิมก่อนที่จะเปลี่ยนมือเบสเป็นโอ๊กในอัลบั้มที่ 3 My World ปี 2003 ก็มีเพลงฮิตไม่ค่อยเต็ม
เธอเป็นคนเดียวเลยที่ใช่เธอเป็นอะไรอย่างที่ฝันช่วยมาเติมใจฉันให้ที
ทิ้งไว้ในใจ
ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอแล้วกันรักที่จากฉันทิ้งมันไว้ที่เก่า
อัลบั้มที่ 4 พวกเขาได้ย้ายมาอยู่ค่ายจีนี่เรคคอร์ดส่งเพลงเล่นของสูงดังทั่วบ้านทั่วเมือง
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน
ทำให้ Big Ass ได้รับการยกย่องให้เป็นวงร็อกระดับแถวหน้าของไทยทันทีหลังจากอัลบั้มที่ 6 Love ก็ได้เปลี่ยนนักร้องนำจาก Dex มาเป็นเจ๋งแทนแต่วงยังได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันโดยมีเพลงฮิตช่วงหลังคือลมเปลี่ยนทิศ
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน
ไม่เดียงสา
กว่าจะรู้ว่าความรั กเป็นเช่นไร
1998 Silly Fools สุดยอดวงร็อกเบอร์หนึ่งของประเทศอย่าง Silly Fools ที่ได้สี่หนุ่มโต ต้น รัง และเต้ย รวมวงกันทำเพลง ซึ่งก่อนหน้านี้โตเองเคยเป็นสมาชิกของวง Chicken Only วงประจำมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ในช่วงแรกได้ทำ demo ไปเสนอค่ายเบเกอรี่มิวสิกตั้งแต่ปี 1996 แต่ได้แค่ออกเป็นชุด EP ภายใต้ชื่อวง Silly Foolish ต่อมาต้นได้เปลี่ยนชื่อวงจาก Silly Foolish เป็น Silly Fools เนื่องจากเหตุผลที่ว่าชื่อเก่ายาวเกินไป อัลบั้ม EP ประสบความสำเร็จพอควร ก่อนจะมาสร้างตำนาน เมื่อย้ายมาออกเทปกับค่ายมอมิวสิกชุด IQ 180 เมื่อปี 1998 มีเพลงดังสู้ไม่ได้ เมื่อรักฉันเกิด
แค่อยากจะหนีมันไปไกล หนีมันไปไกล ฉันคงไม่หันกลับมา แค่อยากจะหนีมันไปไกล
ต่อด้วยชุด 2 Candyman ในปีต่อมา โดยอัลบั้มนี้เปลี่ยนมือกลองมาเป็นต่อ ต่อตระกูลใบเงิน ส่งเพลงดังๆอย่าง อย่าบอกว่ารัก เพียงรัก กระแทกใจชาวร็อกจนยอดขายถล่มทลาย และชื่อของ Silly Fools ก็รู้จักกันไปทั่วประเทศทันที จน Silly Fools กลายเป็นวงร็อกที่ดังที่สุดของเมืองไทย อัลบั้มที่ 3 Mint ปี 2000 ก็มีเพลงคิดถึง ฮิตติดชาร์ต
ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึง ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ฉันคิดถึงเธอมันคิดถึง และเธอจะรู้บ้างไหม
ส่วนอัลบั้มที่ 4 ก็มีเพลงวัดใจ มาให้สาวกได้โยกหัวกันอีก
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
แต่หลังจากอัลบั้มที่ 5 ก็มีข่าวช็อกเมื่อโตนักร้องนำขอถอนตัวออกจากวงด้วยเหตุผลทางศาสนา ทิ้งบทเพลงดังๆอย่างขี้หึง
เป็นไว้นะเป็นไปด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียว
จีจ๊ะไว้เป็นเพลงตำนาน โดย ซิลลี่ฟูลส์ ก็ยังมีผลงานจนถึงปัจจุบัน แม้จะเปลี่ยนสมาชิกทั้งนักร้องและมือกลองก็ตาม
แต่อย่ามาจี้จะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหม ฉันว่าเข้าท่าแต่ถ้าจี้จ้าฉันก็ต้องไป
ตรงใจเพื่อนๆกันกี่วงครับ ถ้ามีวงที่นอกเหนือจากที่เรานำเสนอ สามารถแนะนำชื่อวงไว้ที่คอมเมนต์ ให้เพื่อนๆชาว Music Arms ได้ไปตามหากันมาฟังได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับคลิปนี้
Music Arms.